สวัสดีค่ะ เนสนะคะ Nest Nisachol สิวไทยสงฆ์นะคะ รหัสนักศึกษา ห้าหกศูนย์หนึ่งสามหกแปด นะคะ Sec com สองสองหก นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเนสก็จะมารีวิวเกี่ยวกับหนังสือเล่มหนึ่งที่ตอนที่เนสไปเที่ยวโอซาก้ามาล่าสุดนะคะ ก็ใช้หนังสือเล่มนี้ในการศึกษาก่อนที่จะไปเที่ยวแล้วก็ในการเดินทางระหว่างโอซาก้าด้วยนะคะ นั่นคือแทนเล่มนี้นั่นเองค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะจะบอกว่าดีมากบอกละเอียดมากเกี่ยวกับเส้นทางการเดินทางนะคะ ตั้งแต่ลงจากสนามบิน แล้วต้องซื้อตั๋วรถบัสไป ต่ออะไรยังไง ทางออกไปเจอ รถไฟฟ้า รถไฟ รถบัส รถแท็กซี่นะคะ คือเขาบอกละเอียดมากๆเลยค่ะ อ่า วันนี้ก็จะพามาเปิดดู sample นะคะ ถ้าใครถูกใจก็ไปหาซื้อกันได้ที่ ซี เอ็น Book นะคะ โอเค เริ่มเลยแล้วกัน อืม นี่จะเป็น แผนผังรถไฟฟ้าโอซาก้า แผน บอกละเอียดมากจริงๆ อาจจะตาลายแต่เราต้องศึกษากันอย่างละเอียด แต่เขาก็บอกละเอียดค่ะ ไม่งงค่ะ ก็เปิดทั้งหนังสือแล้วก็ควบคู่กับ อ่านในพันทิปนะคะ ที่คนเขาเป็นประสบการณ์ตอนที่ไปเที่ยวโอซาก้าเอานี่ก็ดูอย่างนั้นก็จะมีสารบานนู่นนี่นั่นอ่า มีเวลาแค่ห้านาทีเราจะกระชับหน่อยนะคะ ปกติเป็นคนพูดได้ถึงประมาณครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียว แต่พักก่อน โอเค นี่เห็นไหมอย่างที่บอก ตั้งแต่ลงเลย ลงเครื่องมาเลยก็จะมีทางออก บอกทางออกนู่นไปเจอสนามอ่าไปเจอรถไฟฟ้านะ ทางออกไปเจอแท็กซี่นะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็มาถึง โอ้เขาจะเป็นแผนที่เกี่ยวกับย่านต่างๆ เกี่ยวกับช้อปปิ้งเลยนะคะ คิตะ ศูนย์กลางการช็อป เฉิดไฉไลในดงแฟชั่น โอ้ ดีมาก นี่ ดงแฟชั่นแรกคือคิตะนะคะ ก็จะมีแผนที่บอกอย่างนี้นี่เอง ข้ามมาเลยละกัน ตอนที่เน็ตไป เน็ตอยู่ไหนอะเน็ตอยู่มินามิ เน็ตอยู่ มินามินั่นเอง นี่นะคะ นี่ก็จะมี นี่ ทำไว้ว่าต้องอยู่ตรงไหนเราอยู่ตรงนี้นะ จะเดินทางเส้นไหน คือจริงๆรถไฟฟ้าของญี่ปุ่นเนี่ยมันมีหลายสาย เราต้องศึกษาดูดีๆ แต่จริงๆแล้วเราจะไม่งงค่ะ ก็มีทั้งดูหนังสือแล้วก็โหลดแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันใน iPhone ไว้นะคะ อืม ก็นี่ มีถนนนู่นนี่นั่นบอก รวมถึงอาหารการกินด้วยค่ะ หลายร้านค้ามากๆเลยนะคะ ที่ใครสนใจอยากไปกิน โอ้ มีหลายหน้า คือของกินเยอะมากจริงๆ โอ้ เปิดตอนนี้ก็ไม่หมดหรอกห้านาทีเนาะ โอเค หลายอย่างอ่ะ รวมถึง ที่พัก อ่ะ เปิดดูที่พักให้ดูก่อน นี่ เป็นแทน โอ้โห เลือกกันตาลายเลยทีเดียวค่ะ มีหลายที่มากๆนะคะ อยู่ในย่านนี้นะคะ ก็สามารถเลือกดูได้ค่ะ โอ้ เขามีบอก บอกราคา บอกเบอร์ด้วย แต่ถ้าเบอร์โทรจากไทยไปก็หมดหลายหมื่นอยู่ พักก่อน ก็หาในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ไม่เป็นไร ก็นี่แหละเนี่ย มีวัดด้วยนะจ๊ะ ใครที่อยากทำบุญนะคะ นอกจากที่จะช้อปปิ้งแล้วก็ไปทำบุญที่วัดได้ เห็นไหม เขามีบอกประวัติวัดด้วย ที่ตั้ง เส้นทางการเดินทาง <coughs> นู่นนี่นั่น โห บอกว่าละเอียดมาก อุทยานสัตว์น้ำ ไคยูคัง โอ้ ดูสิคะ เยอะมากจริงๆอ่ะ คือไปโอซาก้าเล่มนี้เอาอยู่ค่ะ พูดเลย จริงๆ ได้ไปสามวันนี้ก็ใช้เล่มนี้ในการเดินทางตลอด ดี ดีมาก เขามีบอกละเอียดค่ะ แท็กซี่ ท่าเรือ รถบัส ดีอ่ะ เนี่ยว่าหนังสือเล่มนี้ถือว่าละละเอียดค่ะ สำหรับใครที่แบบไปครั้งแรกโอซาก้าแล้วแบบมือใหม่หัดไปจริงๆก็อย่างเนสเนี่ยก็ใช้เห็นไหม เขามีรายละเอียดบอกเลยนะ รถไฟ เส้นทางเวลา บอกราคาด้วยนะคะว่าถ้าเดินทาง สามถึงสี่ ชั่วโมงเนี่ยราคากี่เยนอย่างนี้ โอ้ ดี ถือว่าลดมากจริงๆ ดีมากๆ โอเค คร่าวๆนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เที่ยวล่าสุดกับโอซาก้า รอบโอซาก้า เออ โกเบ ฮิเมจิ โคคายาม่า ฮิโรชิมา โอ้ยเยอะอ่ะ ดีมากๆเลยแค่ สามร้อยหกสิบ บาทเองค่ะทุกคนค่ะ ไปหาซื้อได้ที่ ซี เอ็ด Book นะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอจบการรีวิวเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย